มากเนี่ย คืออะไรในภาษาเกาหลีนั้นคำว่ามากก็귀여워 귀여워แปลว่าแล้วมันจะมีปัญหาเมื่อไหร่ มันจะมีปัญหาก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราจะพูดให้สุภาพมากขึ้น เราก็ต้องเติมคำว่าพูดกับฉันไม่เพราะเลยอ่ะอันนี้ 안녕하세요 สำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็จะรู้ว่าวันนี้เนี่ยเป็นหมีตัวสุดท้ายของครอบครัวแล้ว นั่นก็คือลูกหมีนั่นเอง ซึ่งก็มีคำศัพท์ที่น่าสนใจตะมุตะมิเหมือนเดิมเลย แล้วในท่อนนี้ร้องว่ายังไงไปดูกันเลย 애기 곰은 너무 귀여워 애기 곰 너무 귀여워 นั่นก็แปลว่า ลูกหมีนั้น น่ารักมาก ทีนี้ก็จะได้รู้คำว่า มากเนี่ย คืออะไรในภาษาเกาหลีนั้นคำว่ามากก็คือคำว่า 너무แปลว่ามากนั่นเอง แต่ทีนี้พอเวลาที่เรา เอามาพูดซ้ำๆๆๆๆเป็น 너무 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 너무นั่นแปลว่ามาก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 นำมารวมกับคำว่า 귀여워 귀여워แปลว่าน่ารัก 너무 귀여워ก็คือน่ารักมาก ก็คือเวลาที่เราไปซื้อของใช่ไหมแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะเราก็สามารถที่จะพูดได้ว่าแบบ อ่า너무 귀여워หรือเวลาที่เราไปเห็นเด็กที่น่ารักน่ารักเนี่ยเราก็สามารถที่จะพูดได้เหมือนกันว่า อ่า너무 귀여워คำว่า귀여워เนี่ยเป็นแบบที่ ไม่สุภาพ เป็นแบบที่ไม่เป็นทางการ เป็นแบบที่ใช้สำหรับพูดกับเพื่อน หรือคนที่อายุน้อยกว่าเรา นั่นเอง ถึงจะโอเค พูดคำว่า귀여워หรือพูดกับตัวเองก็ได้ว่า ฮะ 이거 귀여워อย่างเงี้ยได้ ไม่มีปัญหา แล้วมันจะมีปัญหาเมื่อไหร่ มันจะมีปัญหาก็คือ เราไปพูดกับคนที่เขาแก่กว่าเราแบบโอป้า หรือ เราไปพูดกับคนที่เขา แม้ว่าจะอายุน้อยกว่าเราแต่เป็นเจ้านายเราเป็นคือมีสถานภาพทางการงานที่สูงกว่าเรา ก็ต้องพูดกับเขาโดยใช้รูปประโยคที่สุภาพคำนี้เนี่ย
Okay.
ถ้าสมมุติว่าเราจะพูดให้สุภาพมากขึ้น เราก็ต้องเติมคำว่า โย ลงไป เติมไปข้างหลังแบบนี้ ก็จะกลายเป็น
Okay.
귀여워요 귀여워요 ก็แปลว่า น่ารักในฉบับที่สุภาพไว้พูดกับโอปป้าได้อย่างสบายใจ โอปป้าก็จะไม่ว่าเราว่า ทำไมพูดกับฉันไม่เพราะเลยอ่ะ อันนี้ก็คือพูดเพราะเลย ถ้าแบบน่ารักมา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 กอย่างเงี้ย ก็คือเป็น 너무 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 귀여워요 หรือเราจะใส่คำว่าจริงๆ น่ารักจริงๆเลยก็ได้ คำว่าจริงๆของภาษาเกาหลีก็คือ ชินจา อย่างเงี้ย ก็จะเป็น ชินจาคิโอโย โอเค วันนี้ก็สอนเพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะ ก็คิดว่าน่าจะได้รับคำศัพท์ไปไม่มากก็น้อยเนาะ นิดหนึ่งต้องได้แหละต้องได้ อ่าแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Okay.
บ๊ายบาย